ลัคนาราศีมังกร ดวงรายสัปดาห์นะครับในสัปดาห์หน้านี้จันทร์ที่ 23 ถึงอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม เป็นสัปดาห์ที่นะครับดาวนะครับได้อยู่ในตำแหน่งโยกหน้ากับลัคนาอยู่ 3 ดวงก็คือพฤหัส อังคารแล้วก็เกต ส่วนดาวศุกร์นั้นย้ายไปอยู่ในเรือนที่ 4 อยู่กับดาวพุธ นะครับได้โยกได้ตำแหน่งพิเศษนะครับลัคนาราศีมังกรดาวที่ไปอยู่ในเรือนที่ 4 บังคับดวงดาวนะครับได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์เขาเรียกอัมพุเกณฑ์อัมพุแปลว่าน้ำนะครับลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันเป็นสัตว์น้ำ นะครับฉะนั้นดาวไปได้อัมพุเกณฑ์ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีที่โดดเด่นอัมพุเกณฑ์เป็นหนึ่งในองค์เกณฑ์นะครับทำให้ชะตาของคุณนั้นมีความโดดเด่นไปไหนก็มีคนนิยมชมชอบมีความสำเร็จแล้วก็เป็นช่วงที่หัวจิตหัวใจมันรู้สึกมีความสุขในเรื่องของความรักมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านๆมาเพราะว่าตัวดาวศุกร์เองนั้นก็ไปอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ด้วยแต่ว่าต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรไว้ว่าดาวศุกร์จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับถ้าเกิดว่า มันโคจรไปได้ตำแหน่งอัมพุเกณฑ์ตรงนี้การงานของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อาจจะเป็นงานที่ต้องเอางานของคนอื่นมาทำซ้ำหรือมาแก้ไขให้มันดีขึ้นให้มันสมบูรณ์ขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ดีครับอย่างไรก็ดีดาวที่ไปชุมนุมอยู่ในภพที่ 4 ตรงนี้ที่เป็นอัมพุเกณฑ์นั้น ในส่วนของดาวพุธเนี่ยก็จะหมายถึงการเจรจาหมายถึงคำพูดขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรเลือกใช้คำพูดที่ดีเลือกใช้การคำพูดในการติดต่อสื่อสารที่ดีแล้วก็จะส่งผลดีกับคุณมากๆทีเดียวนะครับเพราะชาวลัคนาราศีมังกรเป็นคนตรงไปตรงมาเสแสร้งอะไรไม่ค่อยเป็นแต่บางครั้งคุณอาจจะต้องมีการใช้คำพูดที่มันทำให้การเจรจานั้น smooth ขึ้นถ้าทำได้ก็ถือว่าดีนะครับวันจันทร์และวันอังคาร อาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่บ้างบางอย่างก็คิดไปเองบางอย่างก็ไปจุกจิกใจหงุดหงิดใจซะเองวันจันทร์และวันอังคาร พุธพฤหัส happy ขึ้นพุธพฤหัสเป็น2วันที่ดีพุธพฤหัสเป็นอะไรที่คุณแช่มชื่นเป็นอะไรที่คุณมีความเบิกบานแล้วก็เป็นอะไรที่คุณนั้นมีความสุขกับมัน นะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับวันศุกร์การงานภาระต่างๆค่อนข้างจะเยอะภาระเรื่องงานเยอะแล้วก็เสาร์อาทิตย์นั้นก็ชิลๆสบายๆต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรได้แบบนี้ว่าดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาของคุณอยู่ได้เกษตราธิบดีแล้วก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยคเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงของโหราศาสตร์พระตาฮินดูคุณยังเป็นคนที่มีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ฐานะ แล้วก็สิ่งรอบๆตัวของคุณเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านๆมานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกว่าสำหรับคนที่ยังโสดนั้นความรักก็จะมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้น แต่ก็ขอให้ดูให้ดีนิดนึงเหตุผลเพราะว่า <coughs> ดาวตรงนี้เนี่ยนะครับดาวศุกร์ไปอยู่กับดาวพุธมันหมายถึงความอ่อนไหวหมายถึงความรู้สึกอ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์พยายามใช้เหตุผลนำหน้าอารมณ์ก็แล้วกันต้องบอกไว้แบบนี้เพราะว่าบางทีแล้วความอ่อนไหวด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์และพุธธาตุน้ำเนี่ยมันทำให้เราคิดเองไปบางอย่างมันก็คิดมโนไปเองด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชาวลัคนามังกรพยายาม รักษาความสมดุลในเรื่องของความคิดในเรื่องของความรักไว้ผมว่า จะโอเคกว่าเพราะว่ามันไปสัมพันธ์กันในลักษณะที่ว่าดาวศุกร์ไปอยู่กับดาวพุธ มันไปเกี่ยวเรื่องงานด้วยก็คืออธิบายคือว่าถ้างานมัน happy ถ้าความรัก happy งานมันก็ happy ถ้าคุณไม่ค่อยสบายใจเรื่องความรักมันก็ไปกระทบงานนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะบอกฉะนั้นพยายามรักษาสมดุลในสิ่งเหล่านี้ให้ดีนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล